ห้ามไปโดนเลยนะห้ามเสร็จสิ้นห้ามเด็ดขาดเลย
โอเค ครับครับ
มีแต่พลิกหน้าพลิกหลังคือตรงนี้ ก่อนเรียกคนก่อน เมื่อกี้หลุดไปนะครับ ถึงด่านควันดำแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ้าวมากันยัง นะครับ เมื่อกี้หลุดนะฮะขอโทษด้วยนะฮะมือไปโดนนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ อันนี้ถึงด่านควันดำที่กัลปพฤกษ์แล้วนะครับ เอารอเพื่อนๆมากันแป๊บหนึ่ง ด่านควันดำกัลปพฤกษ์นะครับ อันนี้ตำรวจก็กำลังจะจับนะฮะ จับคนที่ควันดำหรือไม่แน่ใจว่าจับทะเบียนรถหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ
เออเออเคเค แต่ว่า รถมันไม่ค่อยติดเออมันคงติดไม่ติดแล้วแหละดูแล้วอ่ะ
ก็ไปจอดแถวนั้นแหละ
เออ เดี๋ยวเราไปจอดแถวนั้นก่อนเออเออ เออเออเออ พี่บอยอยู่ไหน